สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหามาเจอกันในทริปของช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ หลายท่านก็เดินทางไกลไปทางเรือ ทำงานบางท่านก็ไปประชุมสัมมนาบางท่านก็ กลับบ้านไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ หลายท่านก็กำลังทำมาค้าขายเปิดร้านบางท่านก็จิบกาแฟดูข่าวเหตุการณ์บ้านเมือง หลายท่านก็ศึกษาดูคลิปพระสมเด็จส่องพระก็มีในยามเช้าๆนี่ ท่านจะทำหน้าที่อะไรวันนี้ ก็ขอให้รอดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยมั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขทุกท่านนะครับ บุญใดล้ำธรรมใดเลิศสิ่งใดประเสริฐก็จงมีแด่เพื่อน สมาชิกทุกท่านนะครับ พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จ ที่มีวรรณะ ธรรมชาตินะ ที่ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำนมสีจำปีสีงาช้างสีดินดิบสีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลาน สีเมล็ดพิกุลสีช็อกโกแลตสีพิกุลแห้งสีน้ำนมสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทองสีมันปู นะ แล้วก็แตกลายงาแตกลายไข่นกปลอดสีมะกอกสุก แตกลายสังคโลกนี่คือวรรณะสีพระที่ ครูเตรียมไว้ได้กล่าวไว้นะอย่างองค์นี้เพื่อนๆ ถ้าใครดูคลิป 2 องค์ที่ผ่านมา พ่อใหญ่มหาเอาเมล็ดพิกุลแห้งนะ แล้วก็ เอา เรียกว่าหอย เอาหอยร้อยปีมาเทียบให้ดูเลยเอาเมล็ดพิกุลแห้งมาเทียบให้ดูเลยแล้วองค์นี้ก็เอาดองปูนะเพื่อนๆดองปู จะเป็นปูนาปูหลวงปูทะเล โดยกายภาพแล้วสีเขาจะไม่แตกต่างกัน ปูหลวงปูภูเขาปูนาปูทะเลเนี่ย หรือว่าปูป่าปู อะไรก็ตามเนี่ย โดยกายภาพเนี่ยเขาไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งของดองปู ส่วนใดส่วนหนึ่งของพระสมเด็จนี่จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันอย่างองค์นี้บอกว่าสีมันปูเห็นไหมเพื่อนๆสีมันปู ครูเตรียมประวายนี่ท่านก็สังเกตนะเพื่อนๆ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ในธรรมชาติ ของพระสมเด็จแล้วก็ธรรมชาติ วัสดุที่ท่านมีอยู่ในครัวในบ้านของท่านเนี่ยที่ท่านมีท่านก็นำมาเปรียบเปรย เมื่อเกือบ90 ปีที่แล้วนะ ทำให้อนุชนคนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยมาศึกษา นะ มาศึกษาตามตำรา ตามลายแทงที่คน เก่าคนแก่ได้ทำไว้อย่างองค์เนี้ยแน่นอนองค์เนี้ยเป็นพิมพ์โบราณยุคชาวบ้านยุคต้นเลยนะเพื่อนๆบางครั้งเรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยเพื่อนๆคงเคยได้ยินนะเนาะ ดังนั้นคนที่มาคอมเมนต์พ่อใหญ่มหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผิดพิมพ์ผิดเนื้อหรือว่าผิดยุคเนี่ย ท่านต้องเข้าไปดูว่า ไปย้อนดูศึกษาใหม่เปิดตาเปิดใจท่านอย่าไป เป็นคนที่โง่เง่าเต่าตุนให้แมทริกของสมาคมชมรมคนที่เขาค้าขายมีจิตใจระโมบรมมากโดยแก้แหวนเงินทองเนี่ยปกปิดหลอกขายผ้าปลอมให้กับชาวบ้าน ได้เงินล้านมา ถ้าท่านอยากได้ เงินเหมือนเขาท่านก็ต้องไปหาพระดังที่เขาต้องการเขาก็จะบอกว่าพิมพ์อย่างนี้เนื้ออย่างนี้นะ นำมา ท่านก็ต้องไปหาพิมพ์อย่างนั้นเนื้ออย่างนี้ตาย3รอบเกิด3ครั้งท่านก็หาไม่เจอ นะเข้าใจไหมครับดังนั้นถ้าท่านมาบอกว่าผิดยุคยุคไหนครับ ท่านรู้ไหมตัวที่ท่านบอกว่าผิดยุคนี่ในแต่ละยุคนะพศไหนบ้างเขาแบ่งพระออกเป็นกี่ยุค นะแบ่งเป็นกี่ยุคในแต่ละยุคพศไหนท่านรู้ไหมไม่บอกถ้าท่านอยากรู้ท่านไปหาเอาเองท่านอย่าขี้เกียจ ท่านอย่าขี้เกียจในการศึกษาหาความรู้ถ้าท่านขี้เกียจ ท่านก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยชอบพูดอะไรแบบผิดๆชอบพูดอะไรมาแบบคนอื่นอ่านแล้วนี่ขำแล้วก็ถึงเขาไม่ขำแต่เขารู้ว่าองค์ภูมิของท่านมีแค่นี้ นะเข้าใจไหมครับ ดังนั้นผิดยุคหลงยุคไม่ทันยุค คุณไม่ต้องพูดนะ ถ้าคุณอยากรู้ คุณไปดูเอาในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ยได้พูดไว้เยอะมากไอ้เรื่องพิมพ์เรื่องเนื้อเรื่องยุคเนี่ย ไม่พูดซ้ำ เพราะว่าการที่จะได้องค์ความรู้มาเนี่ยท่าน ไม่เสียเงินไปอบรมเลยท่านไม่ได้เสียเงินซื้อหนังสือท่านไม่ได้เสียเงินซื้อพระเป็นหมื่นๆแสนๆล้านๆ เหมือนชาวบ้านเขาท่านมานั่งพูดแล้วก็ อาศัยความอิจฉาริษยาของท่านเนี่ยมาพูดสั้นๆแค่นี้ มันไม่เกิดองค์ความรู้กับคนอื่นนะ ดังนั้นท่านอย่าขี้เกียจนะ นอกจากว่าท่านเป็นคนที่ไม่มีพระไม่มีเงินขัดสนว้าวุ่นในตัวเองแล้วท่านยังเป็นคนที่ขาดปัญญา เข้าใจไหมครับ ดังนั้นไอ้ คำว่ายุคเนี่ย ท่านไม่รู้ ก็ไม่รู้ต่อไปนะ <laughs> ไม่บอกนะ คนประเภทนี้ เป็นบัว อย่าว่าแต่ใต้น้ำ <laughs> ใต้ตมนะใต้ตม เพื่อนๆดูองค์นี้เห็นไหมครับ นี่คือดองปูเห็นไหมดองปู เนี่ยนี่คือมันปูนะด้านในเนี่ยมันปูเพื่อนๆเนี่ย มันปูนะ อันนี้เป็นปูหลวงนะ บางท่านเรียกว่าปูภูเขา นะ เห็นไหมครับนี่เพื่อนๆดูโดยกายภาพนี่สีวรรณะท่านก็คล้ายคลึงกันนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่คือตัวองค์พระนะ คือตัวองค์พระ เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นสี วรรณะที่แตกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่ คล้ายคลึงกันนะโดยกายภาพ ดูด้านหลังเพื่อนๆการแตกลายไหม การแตกลายการยุบการย่อการแยกการปริเนี่ยคล้ายคลึงกันมากเลยเนี่ย ครูเตรียมไว้ท่านสุดยอดนะ คนโบราณนะเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆดูโดยกายภาพ นี่คือดองปูแต่ว่าด้านในปูเพื่อนๆเห็นไหมครับด้านใน เพื่อนๆเห็น นี่คือเป็นมันปูนะ เป็นมันปูนะเพื่อนๆมันปูติดอยู่ในดองปูอ่ะเป็นมันปูเห็นไหม เนี่ยมันปูนะ ติดในดองปูเนี่ย นี่คือขาวขาวนี่คือด้านในเห็นไหมขาวขาวอย่างเงี้ย เนื้อพระเนื้อคล้ายๆกันแต่พอมาดูอย่างเงี้ย เหลืองอ่อนๆเข้มๆนี่คือด้านในเห็นไหมครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดู ขยายกันแบบ พอประมาณนะ กล้องพ่อใหญ่มหาก็ไม่แพงนะครับ ไม่ถึงหมื่นบาทนะครับกล้องขยาย แบบบ้านๆนะครับ ไม่มี ปัจจัยมากมายที่จะเอา เป็นล้านนะครูบาอาจารย์หลายช่องแอดมินหลายท่านเอามาเป็นล้านเลยนะ เครื่องวัดสแกนค่า หาอายุหามวลสารนี่ท่านเสียเงินไม่กี่พันบาทหรอกครับ 1,000 2,000นี่ เอาพระให้เขาดูครูบาอาจารย์หลายท่านมีเครื่องตรวจได้ เลยนะท่านมีพระที่คอท่านเนี่ย ท่านไม่ต้องไปเอาไปให้เซียนใหญ่ๆดังๆบนห้างอ่ะไม่ต้อง เอาไป เสียสุขภาพจิตนะให้เขาดู แล้วก็ไม่เหมือนของเขาเขาก็จะบอกแบบนั้นแบบนี้สุดท้ายถ้าท่านอยากได้ออกไปซื้อกับเขา700 บาทนะ รับรองพระแท้ให้ท่าน แต่ท่านก็ ถ้าเป็นพระแท้ขายให้เขาเขาก็ไม่ซื้อทีเนี้ยก็แปลกดีนะ สู้เอาพระของเราเนี่ย ไปให้ คนที่เขามีเครื่องสแกนค่าวัดตรวจสอบกันเลย ดีแท้ทันยุคเก่าถึงขึ้นคอเราสบายใจ เพื่อนๆดูองค์นี้นะ เห็นไหมครับเนี่ย มันปูนะเพื่อนๆนี่มันปูเรามาดูดองปูกัน นี่เห็นไหมนี่สีเห็นไหมเพื่อนๆนี่คือดองปูนะเพื่อนๆดูด้านในเนี่ยมันปูติดเยื่อมเลยนะนี่คือมันปูติดในดองปูนะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นนะ แล้วมาดูเนื้อพระนะเพื่อนๆดูเนื้อพระเป็นไง แปลกไหมเพื่อนๆมาแต่จันไหมครับ ครูเตรียมประวายนี่โอ้โหท่านนี่สุดยอดเลยนี่คือด้านใน เห็นไหมเพื่อนๆ นี่คือด้านใน สีเหมือนสีของ มันปูไหมเพื่อนๆนี่ นะดูอีกรอบนะ นี่คือมันปูติดในดองปูด้านในเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ พอมาดูเนื้อผ้าสมเด็จเป็นไงเนี่ย เหมือนมากเลยนะเนี่ย นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ ในแต่ละจุด อย่างเงี้ย เราก็ต้องศึกษาอย่างนี้นะครับ พวกสายห้างเขาจะไม่เชื่อสิ่งนี้ไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าเขานักธุรกิจคนหนึ่งนะเราไม่ว่ากันนะนักธุรกิจ แต่พวกเราชาวบ้านนะเราต้องการพระแท้นะทำไมเราจะต้องเหมือนเขาอ่ะ แล้วทำไมเราจะต้องไปพูดให้ตัวเองดูดีเหมือนเขาอ่ะ ทั้งที่เราก็เป็นมนุษย์เรามีองค์ความรู้เหมือนกันนะถูกต้องไหมเพื่อนๆ ถูกต้องนะ เนี่ยเพื่อนๆดู เหมือนไหมครับ เนี่ย นี่คือดองปูด้านในเห็นไหมเพื่อนๆสีอย่างนั้นพอมาดูเนื้อพระ เป็นไง <laughs> เหมือนไหมเพื่อนๆเนี่ยเหมือนนะเนี่ย นี่แหละครับคือธรรมชาติเข้าใจไหมครับ คุณเข้าใจไหม คือธรรมชาติคุณต้องตั้งสติสิครับ เราอย่าไปเอาแมทริกของไอ้พวกที่เขาขายพระ แล้วก็ไม่ต้องมาพูดว่าพระแท้ต้องขายได้ จะได้ลืมตาอ้าปากเหมือนคนอื่น พ่อใหญ่มหาพูดไปกี่ครั้งแล้ว พ่อใหญ่มหาไม่ได้ขายพระมีแต่รับเช่าพระที่ตัวเองรู้ตัวเองเห็นตัวเองเข้าใจตัวเองคิดว่าแท้เช่ามา ไม่ได้ขายพระดังนั้นจึงไม่ได้เดือดร้อนว่าพระพ่อใหญ่มหาจะแท้หรือไม่แท้จะสวยหรือไม่สวย ถ้าหากว่ามันเข้าองค์ประกอบตามตำรา พ่อใหญ่มหาก็เช่ามาก็แค่นั้นจบ ตัวเองชอบ นะ ดังนั้นคนอื่นเนี่ยคนอื่นที่ไม่รู้คนอื่นที่ไม่มีนะคนอื่นที่ไม่รู้คนอื่นที่ไม่มีเนี่ย คุณตั้งสตินะ คนอื่นเขาไม่เหมือนคุณนะ คุณอย่าว้าวุ่นนะ ก็เพราะว่าจิตใจคุณขัดสนจิตใจคุณว้าวุ่นจิตใจคุณหนีละโมบโลภมากคุณยังไม่มีนะ เงิน100 บาทคุณก็ไม่มี นะ อย่าว่าแต่เงินหมื่นนะเงิน100 บาทคุณก็ยังไม่มีเลย แล้วคุณก็เที่ยวไปพูดชาวบ้าน ในสิ่งที่ท่านพูดท่านยังไม่มีไงครับ ดังนั้นนี่จึงพูดในสิ่งที่มัน เป็นแรงบวกกับตัวเองแล้วท่านจะมีพลังบวก แล้วพลังบวกจะดึงดูดในสิ่งที่ท่านต้องการมา คุณเข้าใจแค่นี้คุณก็ยังคิดไม่ได้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆสวยงามไหมครับนี่คือดองปูด้านในนะ นี่คือสีของมันปูนะ เหมือนไหมเพื่อนๆเหมือนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหแบบคุณพระคุณเจ้าเลยนะ นี่แหละครูเตรียมประไว้ได้กล่าวไว้อย่างนี้ นะ พ่อใหญ่มหาก็เอาเป็นแบบอย่างศึกษาสะสมเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนมากเลยนะด้านในเม็ดแดงเม็ดดำครบนะ นี่คือ เม็ดดำนะเพื่อนๆนี่เม็ดดำ เม็ดดำ เม็ดแดงนะ เห็นไหมนี่คือเม็ดแดงเศษอิฐผสมก่อกำแพงเห็นไหมครับ เนี่ย เม็ดดำนี่คือด้านหน้าองค์พระนะ แล้วก็เราก็จะเห็นขาวๆอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเหมือนปูมากเหมือนดองปูมากเลยนะ ดองปูก็นี่นะครับขาวๆอย่างเงี้ย ขาวๆอมน้ำตาล แดงนิดๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนี่ โดยกายภาพดองปูก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย กายภาพพระสมเด็จก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีพระ อยู่ที่คอหรือที่บ้านเนี่ย ตั้งสติศึกษา ดูคลิปย้อนหลังของพระมหาก็ได้นะครับกล่าวไว้ลักษณะนี้หลายรอบแล้วนะครับแล้วก็มาหา วัสดุที่ท่านมีอยู่พระมหาเชื่อว่าท่านมีพระมหาก็หาเอาแบบบ้านๆนี่แหละครับ โอ้โห หลายปีแล้วที่พระมหาทำอย่างนี้ นานๆดูทีนี่ขนลุกขนพองว่าครูตรีว่าท่านได้กล่าวไว้นี่ ตามธรรมชาตินี้สวยงามมากนะ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุใช่ไหมครับนี่คือเม็ดพระธาตุ เนี่ยรอยปีรอยแตกนี่เหมือนมากเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย นี่คือดองปูนะ นี่คือเนื้อปูนะเพื่อนๆดองปูอ่ะแล้วก็เนี่ยสีเขาเป็นอย่างเงี้ย เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยคล้ายคลึงสวยมากแล้วมา ดูเนื้อพระเป็นไงเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ย เหมือนมากดูลายก็สิครับ เพื่อนๆเห็นลายไหมครับนี่รอยปิรอยแตกเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมาดูดองปูอีกรอบหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ย ครูเตรียมประวายนี่สุดยอดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราแยกไม่ออกว่าอันไหนคือพระอันไหนคือดองปูเลยนะ อย่างเงี้ยนะครับ จบนะครับเราเห็น อย่างเงี้ยเราเอาขึ้นคอได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างองค์เนี้ย มีคนมาขอเปิดราคาพ่อเอกมหาแล้วพ่อเอกมหาไม่ขายนะ ให้เยอะด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยพ่อเอกมหาไม่ขายองค์เนี้ย ดังนั้นคนที่ชอบพูดว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ก็บอกแล้วไงครับว่าถ้าคุณดูเนื้อคุณดูพิมพ์อ่ะ คุณไม่ต้องมาดูไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าดูเพื่อองค์ความรู้ดูเพื่อที่ศึกษาครอบครองพระแท้เนี่ยท่านดูได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูรอยปิดูรอยแตกดูสิครับ ดูรอยแยกของท่านเนี่ย เหมือนมากนะ นี่แหละคือ ดองปูกับพระสมเด็จที่มีเนื้อสีมันปู ดังกล่าวมาเนี่ยพ่ออย่ามาหาดูอย่างเงี้ย ศึกษาแบบนี้นะ เข้าใจไหมครับดังนั้นคนที่บอกว่าพระแท้ต้องขายได้ก็บอกแล้วไงครับว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้คุณเข้าใจไหมครับ นะ If you know story of the written Buddha in the สมเด็จวัดระฆัง you may have to know around the people in the Thailand. So many people they are coming to study and get say the สมเด็จวัดระฆัง should be have to basic in your mind. I also would like to tell you everyone come to please study more and more. If you have the shape in your mind, you can get knowledge, know so much. Get the พระสมเด็จ around the people in the Thailand. The people will have to know the พระสมเด็จวัดระฆัง You should be able to understand that. Very important for you. I say you, you're my friend, right? The father, mother, in family. So I get the knowledge. After that, I say with you. Okay. Good luck for you, everyone. Good luck. Thank you. Goodbye.